ได้มันไม่ใช่ โอเค มาเริ่มเลยนะคะ สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวปีพัฒน์แปมจันทร์ นักเรียนชั้นหกทับหนึ่งเลขที่สามสิบนะคะ ก็จะมารีวิว เอ้ย รีวิวหรือเปล่า รีวิวก็ได้ อ่ารีวิว เป็นการรีวิวบ้านที่คุณครูให้ทำ มันก็คือการบ้านแหละ แต่ว่าเราจะมารีวิวว่าบ้านเราเป็นยังไง อ่ะ ไปดูแบบแรกกันก่อน แบบแรกที่หนูเขียนนะคะ มันจะเป็นแบบเป็นแป้นแบบแปลกๆนิดนึง ไม่วัดไม่อะไรเลย ไม่รู้ว่าขนาดเท่าไหร่อะไรยังไงนะคะ ก็ แรงบันดาลใจได้มาจากอ่านิยายเรื่องอ่าบ้านวิกลคนประหลาด ก็เลยกลายเป็นเป็นบ้านแบบแปลกๆแบบนี้ค่ะ โอเคค่ะ หลังจากต่อไปนะคะ เราก็จะมาดูว่าบ้านลักษณะเป็นยังไงแบบเป็นบ้านก็อาจจะเห็นได้ว่า มัน มันไม่ตรงกันเลย มันมันไม่สามารถดูได้ ใช่ มันไม่สามารถดูข้างในได้ ถึงแม้ว่าหนูจะเปิดแบบปิดหลังคาแล้วให้ดูก็ตามก็ดูไม่ได้นะคะ เพื่อนๆอาจจะเห็นได้ว่าหลังคาบ้านทำไมหลังคาบ้านอีนี่มันแปลกๆวะอันนั้นมันจะยกสูงอันนั้นมันจะยกต่ำเอ่อซึ่งเนี่ยมีความคิดที่ว่าอะไรแปลกเราควรเอามาใส่เว้ย อ่ะแต่ความจริงแล้วก็คือทำไม่ได้ทำไม่เป็น เออ ก็เลยเป็นแบบนี้เองนะคะ ค่ะ ต่อมาค่ะ เป็นห้อง ห้องแรกเลยนะคะ นั่นก็คือห้องข้างหน้าสุด ห้องข้างหน้าสุดเลยเนี่ย จะเป็นห้องนอน เป็นห้องนอนสำหรับเอ่อลูกเออเราเราเราเป็นคนนอนที่แบบนอนติดประตูบ้านเนาะ เราก็จะเป็นอาจจะเป็นห้องนอนเราก็ได้ ห้องนอนเพื่อน ห้องนอนน้องอะไรแบบเนี้ย ก็ได้เหมือนกัน ส่วนเพื่อนๆอาจจะเห็นห้องข้างๆสองห้องนะคะ ทางขวามือ มันเป็นห้องเอาไว้สำหรับกรีดค่ะ กรีดสิครับ กรีดออกมา อดทนเอาไหมกรีดออกมาครับ กรีดออกมา หยอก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 เล่น มันเป็นห้องทำงานค่ะ ซึ่งสองห้องนี้เป็นรูปแบบเดียวกัน ก็อาจจะมีบางส่วนที่ไม่ได้เอามาให้ดู เพราะว่ามันเป็นแบบเดียวกันเป๊ะๆเลยเฟอร์นิเจอร์เป๊ะๆ เพราะว่าเรา Ctrl C และ Ctrl V ไว้ห้องนี้ค่ะ ค่ะ หลังจากต่อมานะคะ เพื่อนๆอาจจะเห็นช่องโหว่ๆอยู่ตรงนี้นะคะ ช่องโหว่ๆตรงเนี้ย เป็นห้องสำหรับเป็น closet เออ ตั้งใจว่าจะทำเป็นห้อง closet แบบเอ้ยเลิศแต่งตัวอะไรนู่นนี่นั่น ทำไม่เป็นอีกแล้ว เราก็เลยแก้ปัญหาในการที่มันเป็นห้องน้ำเชื่อมระหว่างสองห้องนอนนะคะ ก็ค่ะเป็นห้องน้ำห้องน้ำแบบใหญ่มากใหญ่ชิบหายกูอยากรู้ว่า เฮ้ย เราจะทำห้องน้ำใหญ่ขนาดนี้ไปทำไม ทุกคนสงสัยไหมคะ สงสัยเราก็สงสัยเหมือนกันอ่ะทีก็จะเห็นได้ว่าห้องน้ำของเรามีทั้งอ่าอ่างอาบน้ำไม่มีฝักบัวนะคะ มีอ่างอาบน้ำให้ไม่มีฝักบัว มีโถสุขภัณฑ์ มีอ่างล้างมือที่ไม่มีก๊อกน้ำให้ อ่ะยังเป็นข้อผิดพลาดอยู่ถามผ่านไหมผ่าน ต่อไปค่ะห้องใหญ่สุดห้องใหญ่สุดเนี่ยเอาไว้สำหรับเป็นแบบ master room อะไรอย่างนี้ก็ได้แต่เราตกแต่งให้มันเป็นเหมือนกับ ห้องธรรมดาธรรมดาธรรมดามากๆธรรมดาจริงๆก็คือมีเตียงนู่นนี่นั่น จบพอต่อไปค่ะเพื่อนๆอาจจะเห็นโซนที่มันแหว่งๆใช่ไหมคะที่มันแหว่งๆตรงเนี้ยเราอ่ะจะแบ่งเป็นสองโซนเว้ยคือมันจะเป็นห้องโถงสำหรับรับแขกและห้องทำอาหารเพื่อนอาจจะเห็นได้ว่าอ่ะห้องครัวของเราก็จะมีห้องครัวมีเคาน์เตอร์มีอ่างล้างจานนะคะแล้วก็จะมีโต๊ะนั่งรับประทานอาหารสำหรับสี่คนแต่บ้านสร้างไว้สำหรับสิบคนแต่มีโต๊ะอาหารแค่สี่คนเพราะที่เหลือนั่งพื้นหมดเลยเป็นคนไทย เป็นคนกรุงเทพเป็นคนกรุงเทพตั้งแต่กำเนิดก็เลยนั่งพื้นนะคะค่ะหลังจากมีห้องครัวนะคะเราก็ต้องมีห้องนั่งเล่นเนาะแล้วก็จบ จบยังจบยังจบยังจบแล้วอาจจะจบแล้วก็ได้แต่ยังค่ะยังไม่จบเพราะว่ายังมีสนามข้างหลังบ้านไว้ให้เด็กน้อยวิ่งเล่นใครที่มีลูกหลานปู่ย่าตายายอะไรที่แบบโอ้ยอยากชมวิวเด้อะไรแบบเนี้ยสามารถเปิดหน้าต่างออกไปได้เลยค่ะออกไป คนนั้นน่ะเออนั่นแหละออกไปออกไปได้ดูชมวิวชมนกชมไม้แล้วก็บ้านของเราเนี่ยจะปลูกต้นสนไว้ด้วยอ๋อก็จะเป็นการนำเสนอไว้แต่เพียงเท่านี้ค่ะขอบคุณค่ะ